ค่ะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ Ep.4 แล้วนะคะ เรามาต่อกันที่มาตรา ยี่สิบ นะคะ มาตรา ยี่สิบ เนี่ยบอกว่าเมื่อได้จัดการตามมาตรา สิบเก้า ก็คือได้จัดการออกหมายเรียกนะคะ และทราบข้อความแล้ว เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจที่จะแก้จำนวนเงินที่ประเมินหรือที่ยื่นรายการไว้เดิมโดยอาศัยพยานหลักฐานที่ปรากฏ และแจ้งจำนวนเงินที่ต้องชำระ ไปยังผู้เสียภาษีอากรนะคะ ในกรณีนี้ ให้ผู้เสียภาษีอากรเนี่ยประเมินการอุทธรณ์ อ่ะ อุทธรณ์การประเมินได้นะคะ ซึ่ง มันก็คือจะต้องดูต่อมาจากมาตรา สิบเก้า แต่คาดว่ามาตราเหล่านี้นะคะ ไม่น่าจะออกเป็นข้อสอบนะคะ เพราะว่ามัน ลึกเกินไปนะคะ ก็คือเมื่อได้จัดการออกหมายเรียกแล้ว และทราบข้อความแล้วเนี่ย เจ้าพนักงานประเมินก็คือในกรณีการประเมินตามมาตรา สิบเก้า เนี่ยก็คือ เป็นกรณีที่ เจ้าพนักงานประเมินเนี่ยได้ออกหมายเรียกการประเมินกรณีที่ ผู้เสียภาษีเนี่ยได้ยื่น ภาษีไว้แต่ยื่นไม่ถูกต้องนะคะ เจ้าพนักงานประเมินเขาก็จะมีอำนาจการประเมินตามมาตรา สิบเก้า อันนี้ แล้วก็ กรณีนี้นะคะ บอกว่าให้ผู้เสียภาษีเนี่ยอุทธรณ์การประเมินได้ ส่วนมาตรา ยี่สิบ เนี่ยบอกว่าถ้าผู้ต้องเสียภาษีอากรไม่ปฏิบัติตามหมายหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานประเมินตามมาตรา สิบเก้า หรือไม่ยอมตอบคำถามเมื่อซักถามโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะคะ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมินเงินภาษีอากรตามที่รู้เห็นว่าถูกต้องและแจ้งจำนวนเงินซึ่ง ต้องชำระไปยังผู้เสียภาษีอากรในกรณีนี้ห้ามอุทธรณ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นยาแรงกรณีที่ผู้เสียภาษีที่ ดื้อนะคะ ไม่ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าพนักงานประเมินเนี่ยเขาก็มีอำนาจที่จะประเมินไปได้เลยนะคะ และก็แจ้งจำนวนเงินที่ ที่ประเมินได้เนี่ยไปยังผู้ผู้เสียภาษีได้เลย แต่ในมาตรานี้บอกว่าไม่ให้ผู้เสียภาษีอุทธรณ์นะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณดื้อคุณก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการอุทธรณ์การประเมิน ส่วนมาตรา ยี่สิบสอง บอกว่าในกรณีการประเมินตามมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ผู้ต้องเสียภาษีอากรต้องรับผิดเสียเบี้ยปรับหนึ่งเท่าของจำนวนเงินภาษีที่ต้องชำระ คือมันจะมันจะต้องมาจาก ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมันจะมีครั้งเดี๋ยวต่อมาเนี่ยตรงมาตรายี่ มาตรา ยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะต้องดูเป็นแพ็คคู่มากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราดู ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ก่อน คือกรณีเบี้ยปรับหนึ่งเท่าเนี่ยจะมาจากมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กรณีนี้เขาบอกว่าในกรณีการประเมินตามมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย <coughs> ซึ่งก็ต้องไปดู สิบเก้า อีกว่าว่ายังไงนะคะ มันจะเป็นเป็นแพ็กเกจมาอย่างนี้ ผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องเสียเบี้ยปรับหนึ่งเท่าในกรณีที่ประเมินตามมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะคล้ายๆกับมาตรา สิบเก้า คือบอกว่าผู้ใดไม่ยื่นรายการให้อำเภอหรือเจ้าพนักงานประเมินแล้วแต่กรณีมีอำนาจออกหมายเรียกตัวผู้นั้นมาไต่สวนและออกหมายเรียกพยาน กับให้สั่งให้ผู้ที่ไม่ยื่นรายการหรือพยานนั้นนะคะนำบัญชีหรือพยานหลักฐานอื่นอันควรแก่เรื่องมาแสดงได้ แต่ ต้องให้เวลาล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนับแต่วันส่งหมาย ชอบคำว่าอันควรแก่เรื่องมากเลย มัน มันดู มันดูไม่ค่อยมีใครใช้ดี อันควรแก่เรื่อง แต่ต้องให้เวลาล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนับแต่วันส่งหมายจะคล้ายๆกับมาตรา สิบเก้า นะคะ แต่มาตรา สิบเก้า เนี่ยจะเขียนไว้ยืดยาวกว่า จะคล้ายกันตรงไหนรู้ไปรู้ไหมคะ บอกว่าในมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยบอกว่า ผู้ใดไม่ยื่นรายการ แต่ว่ามาตรา สิบเก้า เนี่ยบอกว่าผู้ใด แสดงรายการตามแบบที่ยื่นไม่ถูกต้อง แปลว่า สิบเก้า เนี่ยจะต้องยื่นแต่ยื่นไม่ถูก แต่มาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยคือไม่ยื่นเลยนะคะ ไม่ยื่นเนี่ยก็คือให้ อำเภอหรือเจ้าพนักงานประเมินแล้วแต่กรณีเนี่ยออกหมายเรียก ไอ้ตัวมาตรา สิบเก้า เนี่ยก็เป็นอำนาจในการออกหมายเรียกเหมือนกัน แต่เรียกในกรณีที่ ยื่นไม่ถูก แต่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็คือเป็นกรณีที่ออกหมายเรียก ผู้นั้นมา แล้วก็ ในกรณีที่ผู้เสียภาษีเนี่ยไม่ยื่นรายการก็จะใช้อำนาจการประเมินตามมาตรา ยี่สิบสาม นะคะ จะคล้ายๆกัน แต่แต่เหตุเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่ ผู้เสียภาษีไม่ยื่นรายการนะคะ มาตรา ยี่สิบสี่ บอกว่าเมื่อได้จัดการตามมาตรา ยี่สิบสาม แล้ว และทราบข้อความแล้ว อำเภอหรือเจ้าพนักงานประเมินแล้วแต่แล้วแต่กรณีมีอำนาจประเมินเงินภาษีอากร และแจ้งจำนวนภาษีอากรที่ต้องชำระไปยังผู้ต้องเสียภาษีอากรในกรณีนี้จะอุทธรณ์การประเมินก็ได้ อืม เราก็ดู ยี่สิบสาม ก็ อ่า ยี่สิบสี่ ก็จะคล้ายๆ ยี่สิบ นะคะ เมื่อได้จัดการตาม ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบ ก็บอกว่าเมื่อได้จัดการตาม สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ให้เจ้าพนักงานประเมิน มีอำนาจการประเมิน และแจ้งจำนวนเงินที่ต้องชำระอีกไปยังผู้ต้องเสียภาษีอากร ก็คล้ายคล้ายคล้ายกันเลยนะคะ แต่ ยี่สิบ เนี่ย เป็นตัวที่เชื่อมมาจาก สิบเก้า ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมมาจาก ยี่สิบสาม นะคะ ก็ดูเป็นแพ็คแบบนี้ เมื่อได้จัดการตาม ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็คือ <coughs> จะเหมือนกับ ยี่สิบ เลยนะคะ ก่อนในมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยให้อุทธรณ์การประเมินได้ มาตรา ยี่สิบห้า ก็เป็นกรณีถ้าผู้ได้รับหมายเรียกหรือคำสั่งของอำเภอเจ้าพนักงานประเมินแล้วแต่กรณีไม่ปฏิบัติตามหมาย ตามมาตรา ยี่สิบสาม หรือไม่ยอมตอบคำถามก็คือคล้ายๆกันเลยนะคะกับมาตรา ยี่สิบ คล้ายๆกับมาตรา ยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นผู้เสียภาษีดื้อนะคะแต่ว่า ยี่สิบห้า เนี่ย เชื่อมาจาก ยี่สิบสาม ก็คือไม่โดยไม่ยอมตอบคำถามไม่มีเหตุสมควร เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจการประเมินตามที่รู้เห็นว่าถูกต้องและแจ้งจำนวนเงินภาษีอากรนี่สำคัญสุดตอนท้ายตรงนี้บอกว่าห้ามมิให้อุทธรณ์การประเมินนะคะ แปลว่าถ้าคุณดื้อคุณก็ ไม่ ได้สิทธิ์อุทธรณ์การประเมิน มาตรา ยี่สิบหก ตัวนี้จะบอกถึงเบี้ยปรับก็จะเหมือนกับตัวมาตรา ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ก็คือเบี้ยปรับหนึ่งเท่าแต่ ยี่สิบหก บอกว่า เว้นแต่จะบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในลักษณะนี้ในการประเมิน มาตรา ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ต้องเสียเบี้ยปรับอีกสองเท่านะคะตัวนี้ให้เสียสองเท่าแต่มาตรา ยี่สิบสอง เนี่ยเขาให้เสียแค่หนึ่งเท่านะคะ เพราะว่า เป็นกรณีที่ยื่นแต่ยื่นไม่ถูกต้องก็จะมี โทษก็คือต้องเสียเบี้ยปรับเนี่ย เท่าเดียวแต่ว่าในยี่สิบหกเนี่ยมันจะมาจากยี่สิบสามก็จะต้องก็จะเสียเบี้ยปรับเหมือนกันแต่จะเสียมากกว่านะคะเพราะว่าเป็นกรณีที่ไม่ยื่นเลยนะคะไม่ยื่นรายการ ก็จะเสียเบี้ยปรับที่สองเท่า <coughs> เปลี่ยนโหมด ตอนนี้เรามาที่ เรื่องเงินเพิ่มแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เป็นเบี้ยปรับ ยี่สิบเจ็ดนี่บอกว่าตัวมาตรายี่สิบเจ็ดจะพูดในเรื่องเงินเพิ่มนะคะบอกว่าบุคคลใดไม่เสียหรือนำส่งภาษีอากรตามเวลาที่กำหนดไว้ในหมวดต่างๆแห่งลักษณะนี้ เกี่ยวกับภาษีอากรประเมิน ให้เสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนหรือเศษของเดือนของเงินภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งโดยไม่รวมเบี้ยปรับ ก็คือเงินเพิ่มเนี่ยเขาให้คิดร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของตัวภาษีที่ต้องเสียนะคะก็คือในฐานในการคิดตัวภาษี อ่าฐานในการคิดเงินเพิ่มเนี่ยจะไม่ได้เอาเบี้ยปรับมารวมนะคะ คิดจากตัวภาษีที่ต้องเสีย วรรคสองบอกว่าในกรณีที่อธิบดีขยายกำหนดเวลาหรือนำส่งภาษีและได้มีการชำระหรือนำส่งภายในกำหนดเวลาที่ขยายนั้นเงินเพิ่ม ตามวรรคหนึ่งให้ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อเดือนหรือเศษของเดือนนะคะก็หมายความว่าเงินเพิ่มเนี่ยมันลดได้นะคะ ตามวรรคสอง ส่วนวรรคสามบอกว่าการคำนวณเงินเพิ่มตามวรรคหนึ่งและวรรคสองให้เริ่มนับเมื่อพ้นกำหนดเวลาการยื่นรายการ หรือนำส่งภาษีจนถึงวันชำระหรือนำส่งภาษีแต่เงินเพิ่มที่คำนวณได้มิให้เกิน จำนวนเงินภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งไม่ว่าภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งนั้นจะเกิดจากการประเมินหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานหรือคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลนะคะ เงินเพิ่มตามวรรคสามเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าการนับนะคะก็คือให้นับ เริ่มนับเมื่อพ้นกำหนดเวลาการยื่นรายการ ยกตัวอย่างนะคะในในกรณีนี้ ยกตัวอย่างว่าการยื่นภงดเก้าสิบเนี่ย ต้องยื่นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม แต่ว่าผู้เสียภาษีนะคะไม่ไม่เสียภาษีดังนั้นเนี่ยเงินเพิ่มเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มนับเมื่อพ้นกำหนดเวลาการยื่นรายการนะคะก็คือต้องไปเริ่มนับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ต้องชำระก็คืออย่างเช่นว่าถ้าไปชำระเดือนพฤษภาก็ให้นับเป็นสองเดือนนะคะ เศษของเดือนคิดเป็นหนึ่งเดือนก็จะการนับก็จะประมาณนี้นะคะแต่ที่สำคัญเลย keyword ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเงินเพิ่มก็คือไม่ให้เกินภาษีไปนะคะ ตามถ้าตามบทพวกกฎหมายแพ่งเนี่ยเราเรียกว่าดอกเบี้ยแต่ว่าในประมวลรัษฎากรเนี่ยจะไม่เรียกว่าดอกเบี้ยนะคะจะเรียกว่าเงินเพิ่ม เงินเพิ่มที่คำนวณได้ไม่ให้เกินภาษีอย่างเช่นภาษีร้อยหนึ่งเงินเพิ่มจะคิดได้เท่าไหร่ก็ตามนะคะร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเกินไปแล้วมันก็จะถูก limit ไว้ด้วยอำนาจของกฎหมายมาตรานี้นะคะยี่สิบเจ็ดวรรคสามบอกว่าจะไม่เกิน ภาษีที่ต้องเสียนะคะก็คือจะ ตัดมาที่ร้อยเดียวนะคะ แล้วบอกว่าไม่ว่าภาษีนั้นที่จะต้องเสียนั้นเนี่ยจะเกิดจากการประเมิน หนึ่งจะเกิดจากการประเมินหรือสองคำสั่งของเจ้าพนักงานหรือ คำวินิจฉัยของศาล สี่คำอ่าสามคำวินิจฉัย อุทธรณ์หรือสี่คำพิพากษาของศาลนะคะจะเกิด จะเกิดจากอะไรก็ตามเนี่ยเงินเพิ่มก็จะไม่เกินภาษีที่ต้องเสียนะคะ ตัวเดี๋ยวย้อนมาวรรคหนึ่งนะคะวรรคหนึ่งบอกว่าไม่ให้เสียการเสียเงินเพิ่มเนี่ยให้เสียที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนก็คือจำไปแค่มาตรานี้ก็ สำคัญนะคะบอกว่าให้เสียเงินเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนจำอย่างนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนหรือเศษของเดือนของเงินภาษีที่ต้องเสียหรือนำส่งโดยไม่รวมเบี้ยปรับจำยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ <coughs> มาตรา ยี่สิบเจ็ด ทวีบอกว่าเบี้ยปรับตามมาตรา ยี่สิบสอง และ ยี่สิบหก หรือและเงินเพิ่มตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้ถือเป็นเงินภาษี อ่า เขาก็บอกไว้อย่างนี้นะคะ จะเป็นเบี้ยปรับหรือจะเป็นเงินเพิ่มให้ถือเป็นเงินภาษีทั้งสิ้นนะคะ เบี้ยปรับตามวรรคหนึ่ง อาจงดหรือลดลงได้ตามระเบียบ ที่อธิบดีกำหนดนะคะ โดยอนุมัติรัฐมนตรีนะคะ เมื่อถ้าเกิดว่า ใครที่สอบเข้ามาได้นะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งนักตรวจสอบนะคะ เมื่อเข้ามาได้แล้ว ตัวที่จะต้องใช้บ่อยมากเลยนะคะ ในการทำงานก็คือทปแปดสิบเอ็ด ก็เข้ามาแล้วก็ค่อยมาดูนะคะ ว่าทปแปดสิบเอ็ด เนี่ย เขาว่าเรื่องอำนาจในการ งดหรือลด เบี้ยปรับเนี่ย เขาขยายไว้ในตัวคำสั่งที่ทปหนึ่ง อ่า ทปแปดเอ็ด นะคะ อืม ก็จะเขียนเชื่อมโยงมาแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ <coughs> มาตรา ยี่สิบเจ็ด ตรีนะคะ บอกว่าเว้นแต่จะมี บทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นเรื่องการขอคืนแล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องเงินเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ทวิเป็นเรื่องที่บอกว่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มให้ถือเป็นเงินภาษี ยี่สิบเจ็ด ตรีบอกว่าเว้นแต่จะมีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น การขอคืนภาษีอากรและภาษีที่ถูกหักไว้ณที่จ่ายและนำส่งแล้วเป็นจำนวนเงินเกินกว่าควรต้องเสีย ก็คือภาษีที่ ถูกหักภาษีนะที่จ่ายไว้เกินกว่าที่ตัวผู้เสียภาษีจะต้องเสียนะคะ หรือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยไม่มีหน้าที่ต้องเสียให้ผู้มีสิทธิ์ขอคืนนะคะ ยื่นคำร้องขอคืนภายใน สาม ปีนับแต่วันสุดท้ายแห่งกำหนดเวลา การ ยื่น รายการภาษีตามที่กฎหมายกำหนด เว้นแต่ก็เมื่อวานที่บอกไว้นะคะ ตอน ที่บอกไว้ใน อี พี สาม เรื่องกำหนดเวลาการยื่นรายการต่างๆนะคะ ก็ ถ้าฟัง อี พี สาม แล้วมาต่อฟังฟังตัวนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าจะพูดให้ฟังในตอนที่ถึง <coughs> ในเรื่องกำหนดเวลาการยื่นนะคะ <coughs> ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องกำหนดเวลาการขอคืน กำหนดเวลาการขอคืน ก็คือให้ยื่น โดยโดยหลักอ่ะพวกกำหนดเวลาขอคืนนะคะ ก็คือจะยื่นได้ภาย กำหนดเวลาจะขอคืนได้ภายในสามปีนับแต่วันสุดท้ายแห่งกำหนดเวลาการยื่นรายการ <coughs> กำหนดเวลาไม่ใช่อายุความนะคะ มันก็จะมีหลักแล้วก็จะมีข้อยกเว้นอยู่สองอนุมาตรานะคะ อนุมาตราหนึ่งก็บอกว่าในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ขอคืนเนี่ยได้ยื่นรายการเมื่อพ้น กำหนดเวลาตามกฎหมายที่กำหนดหรือได้ยื่นรายการภายในเวลาที่รัฐมนตรีหรืออธิบดีขยายหรือเลื่อนออกไปนะคะ ให้ผู้มีสิทธิ์ขอคืนยื่นคำร้องขอคืนภายในสามปีนับแต่วันที่ได้ยื่นรายการยกอ่ายกตัวอย่างเช่น ตอนโควิดนะคะก็ได้มี <coughs> การขยายเวลาการยื่นแบบออกมาเนี่ยอย่างก็จะเป็นเข้าเคสตามอนุหนึ่งนะคะบอกว่า ก็จะการ กำหนดเวลาการยื่นเนี่ยมันก็จะเลื่อนออกไปอีก ประมาณนั้นนะคะอย่างเช่นว่า <coughs> โดยโดยปกติเนี่ยยื่นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยต้องยื่นภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะแต่ในช่วงนั้นน่ะช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย กรมสรรพากร อ่ะ <coughs> กระทรวงการคลังอ่ะก็ได้ ขยายเวลาการยื่นออกไปให้จนถึง ยกตัวอย่างนะคะไม่ไม่จำไม่ได้ว่าแน่นอนเท่าไหร่ก็คือ สมมุติว่าเป็นวันที่ สามสิบเมษายนอ่ะกำหนดเวลาในการขอยื่นยื่นขอคืนเนี่ย ก็จะต้อง ไปนับเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะตัวอนุหนึ่งก็จะประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะยี่สิบเจ็ดตรีอ่ะก็จำไปในถ้าตอนที่เราทำข้อสอบเข้าสอบเข้านะคะก็จะถามแค่ประมาณว่า ให้ยื่นรายการภายใน ข้อใดถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย ก็ตรงวรรควรรคหนึ่งเนี่ยก็สำคัญที่สุดนะคะก็บอกว่า ให้ยื่นคำร้องขอคืนภายในสามปีนับแต่วันสุดท้ายแห่งกำหนดเวลาการยื่นรายการภาษีตามที่กฎหมายกำหนด อ่าเดี๋ยวมาต่อวรรคสองอนุสองเลยกันนะคะอนุสองบอกว่าในกรณีผู้มีสิทธิ์ขอคืนอุทธรณ์การประเมินตามหมวดนี้หรือเป็นคดีในศาลก็จะว่าด้วยเรื่องกรณีที่ผู้เสียภาษีเนี่ย มีสิทธิ์ขอคืนอ่าผู้ขอคืนนะคะอุทธรณ์การประเมิน หรือกรณีที่ไปฟ้องคดีต่อศาลนะคะ ให้ผู้มีสิทธิ์ขอคืนเนี่ยยื่นคำร้องขอคืนภายในสามปี นับแต่วันที่ได้แจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์การประเมินเป็นหนังสือหรือนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดและแต่กรณีนะคะ ก็ไอตัวนี้มันก็จะขยับไปเรื่องเรื่องระยะเวลาในการขอคืนน่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ อุทธรณ์การประเมินหรือว่าไปฟ้องศาลนะคะตัวที่ระยะเวลาการนับขอคืนเนี่ยมันก็จะนับไปนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์นะคะก็ไปนับวันนั้น อย่างเช่นว่า กรมสรรพากรเนี่ยส่งคำวินิจฉัยอุทธรณ์ไปแล้วผู้เสียภาษีเนี่ย ได้รับคำวินิจฉัยอุทธรณ์เนี่ย วันวันนี้ก็คือวันที่สิบเก้ามีนาคมนะคะ ตัว ตัวการนับระยะเวลาการขอคืนเนี่ย ก็จะต้อง นับแต่วันที่ ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์นะคะ วรรคท้ายบอกว่า คำร้องขอคืนตามมาตรานี้ให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนด และให้ผู้มีสิทธิ์ขอคืนยื่นคำร้องขอคืนณที่ว่าการอำเภอที่มีผู้มีสิทธิ์ขอคืน มีภูมิลำเนาหรือสถานที่อื่นตามที่อธิบดีกำหนด อันนี้เป็นทปที่บอกกำหนดสถานที่ยื่นคำร้องขอคืนนะคะ ก็คือ ในการขอคืนภาษีเนี่ยแบบแสดงรายการเนี่ยถือเป็นคำร้องนะคะ หรือคสิบก็จะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบคสิบนะคะก็ใช้เป็นคำร้องในการขอคืนภาษี คำร้องขอคืนให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนดอันนี้ไม่ออกนะคะแต่ที่จะออกเนี่ยจะเป็นเรื่องกำหนดเวลาการ ยื่นคำร้องขอคืนนะคะก็คือข้อนี้ ให้ผู้มีสิทธิ์ขอคืนยื่นคำร้องภายในสามปีนับแต่วันสุดท้ายแห่งกำหนดเวลาการยื่น รายการภาษีตามที่กฎหมายกำหนด อ่าวันนี้ มาตราสุดท้ายที่เราจะพูดในคลิปนี้นะคะก็คือมาตรายี่สิบเจ็ดจัตวา เพื่อประโยชน์ในการคืนภาษีอากรตามบทบัญญัติ แห่งประมวลรัษฎากรนะคะเจ้าพนักงานประเมินอาจส่งหนังสือแจ้งความ แก่ผู้มีสิทธิ์ขอคืนหรือบุคคลอื่น ที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหรือหลักฐานอันควรแก่เรื่องประกอบการพิจารณา ได้ตามที่เห็นสมควรนะคะ ส่งหนังสือแจ้งความไม่ไม่ได้แจ้งความแบบเอาผิดอะไรนะคะแจ้งประมาณว่าแจ้งข้อความเนี่ยหมายถึงว่าแจ้งไปยังผู้เสียภาษีแจ้งไปยังผู้เสียภาษีเนี่ยให้เขาเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อประกอบการพิจารณาการคืนภาษีเท่านั้นเองนะคะก็ให้อำนาจในการส่งหนังสือเพื่อที่จะไปขอ ขอข้อมูลจากผู้เสียภาษีเนี่ยมาประกอบการพิจารณาคืนภาษีนะคะค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาต่อกันที่มาตราถัดไปนะคะ ค่ะวันนี้เรามาต่อกันนะคะ Ep.4 แล้วนะคะเรามาต่อกัน